แซ่บด้วยหม้อหุงข้าวทำง่ายมากไปชมดูนะคะ ทำเล้งแซ่บกันโลละห้าสิบบาท แต่ว่าเวลาล้างเล้งอ่ะก็แค่เอาตรงที่มันมีตรงเนี้ยเราต้องเอาแปรงล้างออกเพราะว่ามันจะทำให้ ไขมัน น้ำไขสันหลังของ ของเล้งเนี่ยมันจะทำให้มันขุ่น เพราะนั้นเราก็ล้างโดยการเอาแปรง เอาเศษเลือด กับไขสันหลังของ เล้งออก ล้างทั้งหมดสามน้ำเพื่อให้น้ำมันใส ล้างเนี่ยเราเอาไปรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็จะขึ้นดีมากเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรเนี่ยจะตัดผักชีเอารากผักชีเนี่ยไปต้มเพื่อให้น้ำแกงมันหอมแล้วก็ใส่หอม หอมใหญ่เนี่ยสองหัวส่วน อันนี้เป็น option จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ก็คือเห็ดหอมแต่เผอิญบ้านนี้ชอบกินเห็ดหอมลูกๆชอบกินเห็ดหอมก็เลยใส่ เห็ดหอม ไม่ใส่ก็ได้ ไม่มากเราก็เอาเล้งใส่หม้อหุงข้าว ใส่ทั้งอย่างนี้เลยแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมเอ่อตามด้วย แล้วก็ตะไคร้ตัดกลิ่น แล้วก็เห็ดหอมเนี่ยวางอย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราอันนี้มาก็คือรากผักชีใส่รากผักชีลงไป ใส่เกลือด้วยค่ะใส่เกลือสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำเนี่ยใส่ให้ท่วมเพราะว่าเราใส่ในหม้อหุงข้าวใช้แค่ปกติต้มเล้งมันจะใช้เวลาสองชั่วโมงแต่เราใส่หม้อหุงข้าวชั่วโมงเดียวก็ได้ละ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินแล้วจากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วหน่อยเพื่อให้มันมีสีสวยซีอิ๊ว ไปใส่หม้อหุงข้าวกัน เรียบร้อย กำลังเดินทางไปเก็บมะนาวนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาบีบไปทำเล้งแซ่บกัน พร้อมกับเก็บพริกด้วย เก็บมะนาวแล้วกัน อันนี้ไม่ได้ มะนาว ผักชีไปเรื่อยมันขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ คือต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยเดี๋ยวเราจะไปใส่เล้งกันค่ะใส่เยอะๆก็จะยิ่งหอม ต้มเล้งไม่มีอะไรมีแต่น้ำจิ้มนี่แหละที่ต้องสำคัญตอนเอาราดเดี๋ยวทำตอนราดน้ำจิ้มให้ดู ตำให้ฟอแตก เพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดเกินไป นี้หนึ่งชั่วโมงจริงๆครึ่งชั่วโมงก็ทานได้นะคะจะเห็นว่าน้ำใสสวยเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงให้มันสวยงามแล้วก็ราดน้ำราดนะคะ เล้งสำหรับสองกิโลเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อเปื่อยยุ่ยกำลังดี ทีนี้เรากำลังทำน้ำราดนะคะ เราใส่ เกลือสองช้อนชา น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ จริงๆใส่ผงชูรสได้เพราะเราคงไม่ได้ตายด้วยผงชูรสแต่เดี๋ยวยังไม่ได้หยิบมาค่อยหยิบ เพราะว่าผงชูรสใส่ได้ค่ะ ใส่เพื่อให้โอมามินิดหน่อย แล้วก็พริกนี่ที่เราไปเก็บเองมาจากต้น รวมแล้วก็ครึ่งถ้วย มะนาว สิบลูกค่ะ จากนั้นใส่พริก ใส่ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตัวผสมก็คือเราเอาน้ำในหม้อมาใส่เพิ่ม สามตะบวยค่ะ ใส่
อย่าไปหาก็จะไปตายกินได้แม่ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาแล้วไม่กล้ากินนานที่
ให้เพื่อให้น้ำราดมันไอ้นี่ ราดเลยค่ะ เรียบร้อย
แซ่บเราเสร็จแล้วนะคะก็สองกิโลหนึ่งร้อยบาท
ปิดเล้งแซ่บค่ะ
แล้วก็น้ำราดเราเนี่ยมะนาวฟรี เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราจ่ายไปผักชีต้นหอมสิบบาท ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการกินทริปนี้